นะคะลำดับต่อไปจะเป็นข้อซักถามนะคะ โดย ท่านพระอาจารย์ประภัยจะเป็น ผู้ที่มีหน้าที่ซักถามท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ที่ท่านอาจารย์สุชินท่านได้กล่าวไว้แต่เบื้องต้นว่าวันนี้ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ท่าน อุตส่าห์สละเวลามานั่งฟังเหมือนกับพวกเราชาวลูกศิษย์องค์หลวงตา เพราะฉะนั้นทางครูบาอาจารย์ก็เลยมอบหมายว่าจะขอโอกาสให้ท่านผู้ว่าได้กล่าว เรื่องราวทั้งหลายที่ท่านเห็นสมควรที่จะได้กล่าว แล้วเมื่อท่านได้กล่าวแล้ว ทางครูบาอาจารย์ก็ขอโอกาสอีกเช่นกันที่จะได้ ซักถามคำถามสัก 4-5 ประการ แต่จะถามเป็นภาพรวมเพื่อให้ท่านผู้ว่าจะได้ตอบ แต่ก่อนที่จะได้ตอบถามนี้ก็ขอท่านผู้ว่าได้กล่าว อะไรเป็นเบื้องต้นพอที่จะ ให้พวกเราได้เห็นภาพตามท่านผู้ว่า
กราบนมัสการหลวงพ่อ ด้วยความเคารพนะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านให้โอกาสผมมา เพื่ออธิบายนะครับ แล้วก็ตอบข้อซักถามนะครับ ที่ทางลูกศิษย์เนี่ย มีนะเกี่ยวกับเรื่องของการ มอบหมายนะครับบริจาคทองคำเนี่ยนะครับ คำถามที่ได้รับมาเนี่ยนะครับก็เดิมเนี่ย มีอยู่ 4-5 ข้อด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ความ ครบถ้วนนะครับ ของทองคำนะครับว่ามี ความ กระบวนการตรวจรับนะครับ ตรวจสอบต่างๆเป็นยังไงครับเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับของทองคำเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเล่า ข้อมูลเบื้องต้นให้ฟัง อันแรกเลยครับเรื่องเกี่ยวกับความครบถ้วนนะครับของทองคำก็ต้องเรียนว่า อยู่ครบนะฮะทุกอย่างที่ได้ รับบริจาคมานะครับทางททท.เนี่ยได้รับบริจาค จากหลวงตามหาบัว และศิษยานุศิษย์อย่างต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ปี 2541 ถึง 2565 รวม 28 ครั้ง ยังไม่ได้รวมครั้งนี้นะครับแล้วก็มูลค่าโดยรวมเนี่ย ถ้าเป็นทองคำ รวม 25 ครั้ง จำนวน 13,102 กิโลกรัมนะครับ มูลค่าอยู่ที่ 838 ล้านเหรียญสหรัฐ และนอกเหนือจากนี้ครับมีเงินดอลลาร์ที่ได้บริจาคมา 14 ครั้งนะครับ ระหว่าง 2541 ถึง 2556 รวม 10.5 ล้าน เหรียญสหรัฐนะครับ ทองคำกับเงินที่บริจาคนี้อยู่ครบถ้วนนะครับไม่ได้มีการนำไปออกใช้ใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ทั้งหมด ทองคำทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับบริจาคมาเนี่ย เก็บรักษาไว้ที่ ห้องมั่นคงครับของสายออกแบบธนาคาร แห่งประเทศไทยที่ อำเภอนครชัยศรีนะครับแล้วก็เก็บ แยกตู้จากทองคำที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ ส่วนการตรวจสอบนะครับ ทุกครั้งก็จะมีการเจาะและตรวจสอบความบริสุทธิ์ของทองคำ ที่รับบริจาค แล้วก็ธปท.เองก็แต่งตั้ง คณะกรรมการรับและตรวจชั่งน้ำหนักทองคำ แล้วก็จ้างบริษัท Bangkok Assay เพราะบริษัท อื่นจะไม่รับเจาะนอกสถานที่เพื่อเจาะและวัดความบริสุทธิ์ของทองคำที่ได้รับ นอกจากนี้ก็มีการตั้ง คณะกรรมการ ห้องมั่นคงพิเศษตรวจสอบทองคำในห้องมั่นคงเป็นระยะระยะนะครับ ตรวจปีละ2 ครั้ง ตรวจความเรียบร้อยของทองคำครับแล้วก็จะมี ทางสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินจะเข้าร่วมสังเกตการณ์ปีละครั้งครับ แล้วก็ทุก 5 ปีจะมีการสุ่มตรวจทองคำ มากกว่า 3% ของทองคำทั้งหมด ครับแล้วก็ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็ทาง สายตรวจสอบภายในของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เข้าร่วมสังเกตการณ์ เลยก็ขอเรียนนะฮะให้คำมั่นนะครับว่าทองคำ ที่ ได้บริจาคมาเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับโดย เต็มที่นะครับ แล้วก็มี การกระบวนการการตรวจสอบนะครับที่รัดกุมนะครับ มีคำถามอีกข้อหนึ่งที่ส่งมาก่อนนะที่ ท่านได้ถามว่าท่านหนึ่งได้ถามว่า ทุนสำรอง ที่มั่นคงเนี่ย มันสำคัญยังไง มันส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างไร อันนี้ผมคิดว่าวิธีที่จะง่ายที่สุดที่จะตอบ ก็คือฉายภาพให้ท่านเห็นว่า ถ้ามันไม่มีเงินทุนสำรองที่พอเพียง ขาดความมั่นคง สิ่งที่ตามมาคืออะไร ตัวอย่างที่ชัดเจนที่เราเองก็ทราบดีก็คือเหตุการณ์ที่เราเจอในปี 40 นะครับที่ตอนที่ประเทศเรา ขาดทุนสำรองครับ หนี้ต่างประเทศนะครับสูงความเชื่อมั่นของ คนหายไปค่าเงินก็อ่อนนะครับเศรษฐกิจก็หดตัว และนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วแต่ปัญหาอย่างนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ต้องมองไกลไหนนะฮะดูเพื่อนบ้านเรานะครับตอนนี้อย่างประเทศลาว สิ่งที่เขาประสบก็คือปัญหา จากการที่เขาขาดทุนสำรองระหว่างประเทศที่เพียงพอ ผลที่ตามมานะครับเศรษฐกิจของเขา ก็เกิดภาวะนะครับที่จะหดตัวนะครับค่าเงินนะครับก็อ่อนค่านะครับค่าเงินกีบจากเดิมที่อยู่ประมาณ 9,000 กีบต่อดอลลาร์นะครับล่าสุดก็วิ่งไปที่ 16,000 กีบต่อดอลลาร์นะครับเงินเฟ้อ ซึ่งสะท้อน ค่าครองชีพนะครับของประชาชน จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 3-5% นะครับล่าสุดก็วิ่งไปอยู่ที่ 23% ประชาชนทั่วไปก็เดือดร้อนครับ อีกประเทศหนึ่งนะฮะก็ ในประเทศ พุทธเถรวาทเหมือนเรานะครับ ก็คือศรีลังกานะครับก็เจอปัญหาคล้ายๆกันทุนสำรองระหว่างประเทศไม่เพียงพอ ขาดเสถียรภาพขาดความมั่นคงนะครับค่าเงินเขาก็อ่อนนะฮะเช่นเดียวกันจาก180นะครับไปเป็น360นะครับ แล้วก็เงินเฟ้อนะฮะจากเดิมที่เคยอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับตอนนี้วิ่งไปอยู่ที่ 46% นะประชาชนก็เดือดร้อนนะครับไม่สามารถนำเข้าสิ่งจำเป็นอะไรต่างๆทั้งปวงได้อันนี้ก็เป็นภาพให้ท่านเห็นว่าการถ้าประเทศไหนที่ขาด ครับความมั่นคงทางด้านการเงินโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนสำรองประเทศเนี่ยปัญหาต่างๆที่ตามมา กระทบนะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะอย่าง ชัดเจนนะครับ แต่เพื่อให้ท่านเห็น ภาพ อีกมุมหนึ่งนะฮะผมอาจจะขออนุญาตใช้เวลาหน่อยอธิบายว่า แล้วไอ้เงินสำรองระหว่างประเทศที่เราพูดถึงเนี่ย มันใช้ไปเพื่ออะไร เราใช้มันเพื่ออะไร เอามาใช้ประโยชน์ยังไงทำไมถึงมันสำคัญนะครับ ผมอาจจะขออนุญาตเทียบเคียงนะครับท่าน เหมือน เงินเนี่ยเหมือนน้ำนะครับ ประเทศเรานะเหมือนทุกประเทศนะครับ มันก็มีเงินที่ไหลเข้า น้ำก็เข้ามาในแก้วนะครับบางทีมันก็มีไหลออกนะครับถามว่ามันไหลเข้ามาจากอะไร ตอนที่ประเทศเรามีการส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศ นะครับเงินก็เข้ามาในประเทศน้ำก็ไหลเข้ามาในแก้วนะครับ หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยมีการใช้จ่ายเงินก็ไหลเข้ามาในประเทศ การที่เงินไหลเข้ามาในประเทศเนี่ยก็ทำให้น้ำในแก้วเนี่ยครับสูงขึ้น เปรียบเสมือนทำให้นะครับค่าเงินเราเนี่ยก็แข็งค่าขึ้น ในทางกลับกันนะฮะตอนที่เงินมันไหลออกไปเยอะ เหมือนที่เราเจอปี 40 นะครับเงินไหลออกมานอกประเทศเยอะนะครับน้ำในแก้วก็ลดลงก็เปรียบเสมือนค่าเงินของเราที่อ่อน งั้นบทบาท หรือความสำคัญของทุนสำรองประเทศนั่นคืออะไร ก็คือเมื่อไหร่ที่ประเทศ เจอปัญหาอาจจะมาจากความเชื่อมั่นอะไรต่างๆนะครับทำให้คนเนี่ยเอาเงินเนี่ยออกนอกประเทศนะฮะเงินน้ำออกจากแก้ว ระดับน้ำในแก้วลดลงก็เปรียบเสมือนค่าเงินก็อ่อนไปเรื่อยๆสิ่งที่ธนาคารกลาง ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะของไทยนะจำเป็นต้องทำเพื่อไม่ให้ปัญหาเนี่ยไปเรื่อยๆก็คือต้องเอาน้ำจากขวด เข้าไปเติม เพื่อรักษาระดับของค่าเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นและความการที่เรามีน้ำในขวดเนี่ยเพียงพอ ก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกมั่นใจ ว่าถ้าผมต้องการที่จะเอาเงินออกนอกประเทศอะไรต่างๆผมเป็นเจ้าหนี้ผมต้องเรียกหนี้คืนอะไรต่างๆนะฮะ มันมีเงินเพียงพอนะครับที่จะรองรับตรงนี้ทุกอย่างก็จะนิ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่น้ำในขวดเนี่ยไม่พอทุกคนก็จะตกใจขาดความมั่นใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้สิ่งที่คุณจะทำก็คือเรียกหนี้คืนนะครับเรียกหนี้คืนก็เปรียบเสมือน น้ำไหลออกจากแก้ว ค่าเงินก็จะ อ่อนค่าไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเห็นนะฮะเมื่อปี 40 หรือเหมือนที่เรากำลังเห็นกันที่ลาวและศรีลังกาอะไรต่างๆนะครับ แล้วของเราเองนะฮะ ก็มีการนะฮะ เหมือนทุกประเทศนะฮะการใช้เรื่องของ เงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเพื่อดูแลเรื่องของเสถียรภาพของค่าเงินในรูปแบบนี้นะครับ ในปีที่ผ่านมานะฮะท่านคงเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่บอกว่าโอ้ประเทศไทยทุนสำรองระหว่างประเทศมันลดลงนะฮะก็พยายามทำให้บาง ที่นี่อาจจะตกใจนะฮะเกรงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ต้องเรียนว่าไอ้ที่ทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยในปีที่ผ่านมาที่ลดลงนะครับ มันก็มาจากสองส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งเหมือนที่ท่านทราบดีเมื่อปีที่แล้วเป็นปีที่ดอลลาร์แข็งค่อนข้างมาก บาทอ่อนนะครับการที่บาทอ่อนและเราต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพก็มีความจำเป็นในบางจังหวะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เอาน้ำจากขวดใส่เข้าไปในแก้วเพื่อรักษาเรื่องเสถียรภาพของค่าเงิน แต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นที่ทำให้ทุนสำรองเนี่ยดูเหมือนขอเรียกคำว่าดูเหมือนนะครับว่าลดลง อย่างมีนัยยะเนี่ย ก็มาจากการที่ว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศเราเนี่ยครับ เราลงในหลายสกุลด้วยกัน เราลงในดอลลาร์บ้างเราลงในเงินเยนบ้างเงินยูโรบ้างหลายสกุลต่างๆแต่ตอนที่ปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น คือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งมากแข็งกับทุกสกุลเลยแข็งกับบาทแข็งเทียบกับเยนแข็งเทียบกับยูโร มันทำให้มูลค่าของการลงทุนในประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยดูน้อยลงเมื่อวัดเป็นดอลลาร์ก็ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศเมื่อปีที่แล้วดูเหมือนว่าลดลง แต่ผมอยากจะให้ความสบายใจนะครับกับ พระอาจารย์ทั้งหลายกับคณะลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยกลับมานะฮะกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เพียงพอนะฮะอย่างชัดเจน จากเดิมนะครับก่อนวิกฤตโควิดนะครับทุนสำรองระหว่างประเทศเราอยู่ที่ 259,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับช่วงที่ต่ำที่สุด ทุนสำรองสุทธิของเราลดลงเหลือ 228,000 นะครับแต่ล่าสุดนะครับณ 14 เมษายนนะครับกลับมาที่ 252,000 นะครับก็คือใกล้เคียงกับ 259,000 ที่เคยมีอยู่และถ้าดูเทียบกับต่างประเทศเหมือนที่ท่านพระอาจารย์สุจินต์ได้เทียบนะฮะก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งในเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับถ้าวัดเป็นมูลค่าครับเราก็อยู่ที่อันดับ 12 ของโลกนะครับ และถ้าวัดในแง่ของเทียบสัดส่วน ต่อผลผลิตมวลรวมของประเทศขนาดของเศรษฐกิจของเราเราอยู่ที่อันดับ 5 ของโลกนะครับก็เลยทุนสำรองประเทศความมั่งคั่งต่างๆในภาพรวมเนี่ย ขอยืนยันว่านะครับมั่นคงและปลอดภัย แต่ ท่านลูกศิษย์พระอาจารย์ทั้งหลายอาจจะมีข้อสงสัยว่าที่ผมเล่าเนี่ยก็คือว่าทองคำที่บริจาคมานะฮะดอลลาร์ที่บริจาคมา ทุกเม็ดนะฮะ ยังอยู่ครบถ้วนอย่างที่ผมเรียน แล้ว มีความเสี่ยงอะไรไหม ปลอดภัยแน่นอนหรือเปล่า มีโอกาสไหมที่จะถูกนำออกมาไปใช้นะครับ จะมั่นใจได้ยังไงนะว่าทองคำที่บริจาคเนี่ยครับ จะปลอดภัย ไม่ใช่แค่ปลอดภัยในอดีต แต่มองไปข้างหน้าปลอดภัย ไม่ใช่แค่ปลอดภัยว่าทองคำที่บริจาคมาแล้วเนี่ยตรวจรับนับได้เห็นนะฮะแต่ว่าโอกาสที่จะเอาไปใช้ในอนาคตเนี่ยก็น้อยแบบน้อยสุดๆ น้อยมากๆ ซึ่งผมก็ จะอยากให้คำ มั่นให้ท่านนะครับว่าณตอนนี้นะครับด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ปัจจุบันด้วยกรอบกฎหมายนะครับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย ความปลอดภัยในทองคำเนี่ยสูงมากๆ โอกาสที่จะถูกนำไปใช้เนี่ยน้อยแบบน้อยมากๆมากๆเลยแล้วถามว่าทำไม เพราะว่าเรามีการ จัดการและบริหารนะครับ เงินสำรองเนี่ย ในวิธี ที่แยกกันชัดเจนนะครับ คือว่า ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นเงินสำรองที่เราใช้นะที่เราเรียกสำหรับ การดำเนินกิจการของธนาคาร เข้ามานะครับ ซื้อขายในตลาดเพื่อดูแลเรื่องเสถียรภาพของค่าเงินนะครับ อันนี้มีส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่าเป็นทุนสำรองเพื่อหนุนนะครับเงินตรา เราแยกนะครับสองบัญชีนี้อย่างชัดเจน เราแยกวัตถุประสงค์ของการใช้เงินสำรองเนี่ยอย่างชัดเจน มีกฎหมายสองกฎหมายนะควบคุมสองบัญชีนี้ชัดเจน พูดง่ายๆคือถ้าเทียบเคียงก็เหมือนแยกขวดนะครับ ขวดนี้นะอย่างที่ผมเรียนเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการ ดำเนินการของกิจการธนาคาร มีการซื้อนะฮะมีการขายนะฮะไอ้น้ำตรงนี้ก็จะเหมือนยุบหนอพองหนอนะฮะมีการนะฮะ ขึ้นลงนะฮะตามความจำเป็นในการบริหารนะครับ แต่น้ำขวดนี้นะครับ ทุนสำรองที่อยู่เนี่ยใช้ไว้เพื่อหนุน นะฮะธนบัตรหมุนเวียน ของเรา พูดง่ายๆก็คือ แบงค์นะครับที่เราพิมพ์ออกนะครับว่าตามกฎหมายนะครับ ธนบัตรที่เราพิมพ์ออกไปนะหมุนเวียนเนี่ยต้องมีสินทรัพย์นะครับหนุนหลังอยู่ เลยสิ่งที่เราทำนะฮะ ก็คือแยกสองบัญชีนี้ชัดเจน แล้วสิ่งที่เราทำคือเราก็หานะฮะที่ปลอดภัยที่สุด สำหรับทองของหลวงตา คือ บัญชีที่ปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็คือบัญชีนี้ ตรงบัญชีนี้อย่างที่เรียนมีการซื้อขายยุบหนอพองหนอแต่บัญชีนี้นะครับจะใช้สำหรับการหนุนธนบัตร ซึ่ง มากไปกว่านั้นนะครับบัญชีนี้เองนะมีการซอย แยกนะครับเป็นบัญชีย่อย บัญชีนี้นะครับบัญชีเงินตราแยกเป็น3บัญชีย่อยนะครับถ้าคิดก็เหมือนกับเป็น ข้างบนขวดข้างใต้ขวดอะไรต่างๆนะครับมันจะมีบัญชี ชื่อไม่ค่อยสำคัญเลยนะครับ ผลประโยชน์ประจำปีอันนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะมีบัญชีที่นะฮะบัญชี หนุนเงินตรานะฮะที่เดี๋ยวผมจะอธิบายเพราะตัวนี้เป็นก้อนใหญ่ แล้วก็มีบัญชีที่เราเรียกว่าบัญชีสำรองพิเศษอยู่ข้างใต้ ทองของหลวงตาเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ พูดง่ายๆคืออยู่ในที่ที่ ปลอดภัยที่สุดที่เราจะหาให้ทองของหลวงตาเนี่ยอยู่ได้ครับ ถามว่าแล้วเงินไอ้บัญชีนี้นะครับมันมีไว้เพื่ออะไรอย่างที่เรียนนะครับ ทุกบาทที่เราพิมพ์ออกไปนะครับต้องมีสินทรัพย์เนี่ยครับหนุนหลัง ตอนนี้เนี่ยเราก็มีธนบัตรที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเนี่ยนะครับ 2.4 ล้านล้านนะครับเราก็มีสินทรัพย์นะครับที่เป็นสินทรัพย์ต่างประเทศนะฮะที่หนุนหลังพวกนี้ก็เป็นดอลลาร์เป็นเยนเป็นยูโรนะฮะแล้วก็มีทองคำอะไรต่างๆด้วยอันนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่ของของที่อยู่ในบัญชีนี้ แต่ นอกเหนือไปจากนั้นอย่างที่เรียนนะมีบัญชีสำรองพิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับมีกำไรสะสมในบัญชีสำรองพิเศษเนี่ย 874,000 ล้านนะครับแล้วทองของหลวงตาเนี่ยอยู่ในบัญชีนั้น พูดง่ายๆคือว่าโอกาสที่จะต้อง ไปถึงนะฮะหรือมีโอกาสต้องไปนำไปใช้ทองของหลวงตาเนี่ยน้อยมากเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะที่เราหาที่จะอยู่ในนี้ได้นะครับ เลยถามว่าแล้วความเสี่ยงนะฮะจะมาจากไหนนะฮะที่โอกาสที่ทองของหลวงตาเนี่ยจะถูกนำออกไปใช้นะครับ อันแรกเลยอย่างที่เรียนนะครับคือถ้าเป็นการ ซื้อขายนะฮะปกตินะฮะเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ยเพื่อดูแลเรื่องค่าเงินอะไรต่างๆบางทีท่านอาจจะเห็นตามข่าวนะครับเงินสำรองมันลดลงจากการซื้อขายอันนี้ผมแบบโดยก็คือ ขวดนี้นะครับ โอกาสที่การทำอย่างนั้นจะมากระทบ บัญชีนี้หรือขวดนี้เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ อันนี้คงไม่ได้เห็นความเสี่ยง บางทีท่านอาจจะเห็นตามข่าวนะครับว่าธปท.ออกงบการเงินนะครับแล้วงบการเงินของธปท.ดูเหมือนมีการขาดทุนเยอะนะครับก็อาจจะทำให้ท่านเป็นห่วงถ้าขาดทุนเยอะอย่างนี้ ทองของหลวงตามีความเสี่ยงหรือเปล่านี่ก็ขอเรียนย้ำอีกทีว่าไม่นะครับการขาดทุนหลักๆเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นกับ บัญชีนี้นะครับบัญชีนี้เนี่ยนะครับมีกำไรสะสมมาโดยตลอดเพราะว่าเราล็อกเอาไว้นะครับ แล้วการขาดทุนที่ธปท.เจอจริงๆเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากการที่มูลค่าทรัพย์สินมันเปลี่ยนแปลงไปตัวอย่างชัดๆง่ายๆก็คือสมมติในนี้เราถือเงินที่เป็นดอลลาร์เยอะนะครับหรือทองเยอะ ตอนที่ราคาหรือค่าของ ทองหรือค่าของดอลลาร์มันลง มูลค่าวัดเป็นบาทก็ดูเหมือนลดลงแต่ทองยังอยู่ดอลลาร์ยังอยู่นะครับแต่ไอ้ตัวเลขที่เราเห็นมักจะมาจากตรงนั้นแต่ยังไงก็ตามนะครับก็อยากจะขอเรียนว่าฝ่ายนี้นะครับของทองหลวงตาเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยนะครับ อย่างเต็มที่นะฮะเป็นที่ ที่ปลอดภัยที่สุดเราจะหาได้ ถามว่าถ้าเป็นเห็นภาพอย่างนี้แล้วและความเสี่ยงจริงๆเนี่ยจะมาจากตรงไหน คงไม่ได้มาจากที่ไอ้เรื่องที่ได้เล่าไปแล้ว แต่ก็มาจากถ้านะฮะถ้าคนพอเห็นภาพออก ถ้า เกิดมีการแก้กฎหมาย ให้ รวมบัญชี อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงเพราะว่าเดิมที่มีการแยกไว้ชัดเจนแยกบัญชีแล้วก็ซอยลงมาอย่างนี้นะฮะตอนนี้ทุกอย่างก็จะปนกันนะครับภายใต้กฎหมายปัจจุบันนะฮะอย่างที่เรียนเนี่ยมันมีวิธีล็อกอะไรต่างๆแต่ถ้ามีการแก้กฎหมายออกมาตรงนี้จะเป็นจุดเสี่ยงหรือนอกจากแก้กฎหมายเพื่อรวมบัญชีหรือนะครับเป็นการแก้กฎหมายเพื่อ พูดง่ายๆคือ ดึงเงินของที่อยู่ในสองบัญชีเนี่ยออกไปใช้ในเรื่องต่างๆซึ่งถ้าเป็นธปท.เองนี่เราก็ยืนยันว่าก็ไม่ได้เป็นสิ่งอะไรที่เรานะครับอยากที่จะเห็นนะครับก็ อาจจะขออนุญาต ชี้แจง เท่านี้ก่อนนะฮะคิดว่า cover ไปได้ประมาณสัก3ใน5คำถามแล้วแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดก่อนนะผมใช้เวลาเยอะไปหน่อยครับ
ตรงนี้ ก็ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยม ทั้งหลายทุกท่านก็คงเข้าใจแล้ว นะ สิ่งสำคัญตรงนี้เมื่อก่อนนี้ก็เคยมี ที่ มีผู้คิด ที่จะแก้กฎหมาย ครั้งหนึ่ง ทำให้คณะศิษย์หลวงตาเนี่ยออกมาคัดค้านด้วยตรงนั้น เพื่อป้องกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ย ความฉลาดของหลวงตาเนาะเป็นผู้รอบรู้ทุกอย่างเนี่ย หลวงตาไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์อะไรมาเนาะ แต่หลวงตารู้ว่า ตุ่มสามตุ่มเนี่ย ที่ผู้ว่าว่าเมื่อกี้เนี่ยตุ่มสามตุ่มเนี่ย ตุ่มหนึ่งก็คือเป็นตุ่มที่เป็นเงินเข้าเงินออกใช้ประจำอยู่อะไรต่างๆอยู่อีกตุ่มหนึ่งก็คือเป็นตุ่มที่สามารถลงทุน อะไรต่างๆได้แต่สำหรับตุ่มของหลวงตาที่หลวงตาไปใส่ไว้เนี่ย เป็นตุ่มที่ล็อกกุญแจไว้อย่างดีมั่นคง
หลายดอกใช่ไหมหลายดอกการที่มีแต่ว่ามีกำหนดรู้ว่ากลุ่มนี้มีจำนวนเงินเท่าไหร่มีทองคำมูลค่าเท่าไหร่จะพิมพ์ธนบัตรอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็พิมพ์ไปแต่ห้ามเอาสินทรัพย์ตรงนี้ออกไป ใช่ไหมความหมายตรงนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงอย่างโยมผู้ว่าว่ามีความมั่นคงเพราะไม่มีใครไปกล้าแตะต้องแต่ผู้ว่าก็บอกออกมาว่าถ้ามันจะเสี่ยงจริงๆที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือการแก้กฎหมาย เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายเนี่ยมันเคยมีมาแล้วในอดีต ที่จะคิดเอาทุนสำรองตัวเนี้ยเอาไปหาประโยชน์ลงทุนเพื่อหาผลกำไร ผู้ว่าประสานที่อยู่ใน2สมัย8ปีได้ปกป้องเรื่องนี้ชัดเจนมาก บอกว่าที่เขียนแบบขึ้นมาตั้งโครงการขึ้นมาไปทำอะไรก็แล้วแต่ในยุคนั้น ผู้ว่าประสาน ก็ให้ไปประชุมกันเอาลูกศิษย์ลูกหาไปนั่งฟังด้วยอะไรต่างด้วย ผู้ว่าประสานบอกว่าสิ่งที่เขียนมากำหนดมาลงทุนมาทั้งหลายทั้งปวงอันเนี้ย ผู้ว่าประสานมาบอกอาตมานะ ว่า สิ่งที่คุณคิดกันมาเนี่ยออกแบบกันมาเนี่ย มีแต่ผลกำไรแต่เวลาขาดทุนไม่มีใครรับผิดชอบ ผู้ว่าประสานจึงบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ เพราะไม่ปลอดภัย นั่นแหละคือการแก้กฎหมายก็เลยถูกหยุดไปเพราะ